แย่แล้วเว้ยเปิดไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย แล้วทำอะไรไม่ได้เลยไงวะเนี่ย เอาเวฟมันมาอีกแล้วอุ้ยตัวลอย ไปเอาบังคับได้แล้วครับบังคับได้แล้วตายซะ นี่มันเหมือนพวกพยาธิเลยเวลามันแตกสลาย นี่ไง อย่าทำอะไรโจดี้นะไอ้พวกนี้ โจดี้ ลงไปใต้โต๊ะนู่น ใต้โต๊ะตรงไหนดีวะ บังคับโจดี้ไม่ได้ครับต้องบังคับไอเดน อุ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยก่อน เออ โอ้ไปมากันเยอะอย่างวะเนี่ย ไม่มีสายสิญจน์ขายหรือไงวะที่นี่ มารับซื้อจากเมืองไทยไหมเอานำไปนำเข้าอุ้ยหลบใต้โต๊ะยังล่าไว้อีก ปล่อยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ยกระแทกครับ มาแล้วครับโคกับเนทันโจดี้โอ้พระเจ้า
Get a doctor. Hurry!
ไปเรียกหมอมาเลยเดี๋ยวนี้ รีบๆเข้า
It's okay.
โอเคโอ เค
It'll be alright now.
เออทุกอย่างโอเคแล้ว
Aiden isn't scared of them anymore.
ไอเดียจัดการพวกมันแล้วพวกมันกลัวไม่กล้ามาแล้ว โอ้โหตายอย่างกับหมีแพนด้า เหมือนโดนของดำเข้าเข้าสิง เอ้ย น่าสงสารจริงครับ
I said no. End of story.
ฉันบอกว่า ไม่มันก็จบไง
Please, Nathan, just this once. All the other girls in my class are going, and I won't be late, I promise, okay?
ครั้งเดียว เองอ่ะ คนอื่นเขาก็ไป กันน่ะผู้หญิงอ่ะ ตอนนี้ฉันเลทแล้วนะ
Wasting your breath, Jody.
It's just not fair! How come everyone can go and I can't?
นี่มันไม่ work เลยไม่ แฟร์เลยทำไมคนอื่นไปได้อะ แต่ฉันไม่ได้
I do everything you ask of me all week, and I never get to have any fun!
อะ อาทิตย์นี้ฉันทำทุก อย่างเลยนะ
For the hundredth time, you're not like everyone else, and there are rules.
ฉันอยาก สนุกนิดเดียวเอง เธอ ไม่เหมือนคนกับเธอไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะ
Well, I didn't ask to be different. I just want to go out and, and have friends and be like other girls my age.
โอเค ฉันก็อยากไปเที่ยวกับคนอื่นมั่งรุ่นราวคราวเดียวกัน
You'll never be like them.
ฉันบอกแล้วไงว่าเธอไม่เหมือนคนอื่นเขาเธอทำแบบนั้นไม่ได้
You need to get used to that. Good night.
ราตรีสวัสดิ์
Ah!
ว้าย <laughs> โอ้โหนี่โจดี้เป็นชาวร็อกนะฮะ ออกแนวกรีนเดย์ เฮ้ยเจอ
Yeah.
I'll be next door.
ฉัน
Let me know if you need anything.
อยู่ตู้ตอบถัดไปนะ มีอะไรก็เรียกได้ ไอ้คำนี้นี่บ่อยมากเลย next door เนี่ย เซ็งไว้ทำอะไรดีวะ เซ็ง fuck เฮ้ยอ๋อโชว์การโซโล่กีตาร์ขั้นเทพ โอ้โห เป็นกีตาร์ wireless ครับ แจ็คไม่ต้องเสียบก็สามารถโซโล่ได้ นี่ละเอาแสบหูกันไปข้างเลยนะ อื้อหือ อย่างกับบอดี้สแลม โอ้โห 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 กูไม่หยุดละ กดโอรัวๆ อื้อหือ <laughs> โคบอกกูไม่ชอบเพลงล็อก โอ้โห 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 มึงไปออดิชั่นด่วนเลย <laughs> ถ้าจะเทพขนาดนี้นะ โอ้โห มีเพลงกีตาร์ด้วย มึงล็อกมาก โจดี้ เฮ้ย ขึ้นชิโค
It's Saturday night, and I'm locked up in here.
นี่มัน คืนวันเสาร์นะ
Come on, I just want to go out and have some fun.
เอาฉันออกไป ได้ไหม ฉันแค่อยากไปสนุกบ้างอะ ได้ไหม
I can't do it, babe.
ฉันทำไม่ได้อะเด็กน้อย
Rules are rules.
มันเป็นกฎระเบียบของที่นี่นะ เอ่อ คอน convince แล้วกัน โอเค
Please.
นะ น่านะ
Come on, Cole.
เถอะนะโค
Please.
ขอร้อง ล่ะ
Please let me out just this once.
ปล่อยฉันไปสักวันเถอะ ครั้งเดียวเอง
What do you have to tell Nathan everything?
ไม่ต้องบอกนิทานทุกอย่างก็ได้
I'm sorry, princess, but I can't.
เสียใจด้วยเจ้า หญิง
It's not my call.
ฉันทำไม่ได้อะ ฉันไม่มีหน้าที่สูงขนาดนั้นน่ะ บีบคอแม่งไม่อยากกลัว <laughs> ไม่ได้ครับ
Stop it, Jody.
หยุดเลย โจดี้
This is not gonna do you any good. You're grounded,
อื ม
period.
แกล้ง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 ต่อครับ นี่เนี่ย จะให้ออกไม่ให้ออก ไอเดนดุนะเว้ย นี่ไงดุปะล่ะ ทำลายข้าวของ
Enough!
พอได้ แล้ว
Getting you nowhere.
ไม่สนใจครับ ทำลายข้าวของก่อน นี่แน่ก็จะไปเที่ยว ไม่ไม่ให้ไป นี่ไงล่ะ พังให้หมด คิดว่าเอาอยู่ห้องแค่นี้
Stop it, Aiden. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room.
อ้าว ไอเดนเป็นคนทำครับ โจดี้ไม่ได้ ทำ
If that's not gonna work, we have to figure out what will.
<laughs> เฮ้ย มีรูปนักร้องด้วย เฮ้ย โทรศัพท์เข้ามาครับ ของใครวะ ได้เป็นของโคครับ เปล่า
Yeah. <laughs>
อ้อ ของโค
Yeah, she's calmed down. She smashed up the apartment first, but <laughs>
เธอใจเย็นลง แล้ว โอ้โห แม่งโคตร เป็นคนดีเลยโค
she's calmed down. Okay.
คือมันเห็นว่าเราทำอะไรทุกอย่าง
Sure. I'll see you tomorrow.
นะแต่มันบอกว่า เอ้ย เธอไม่ทำอะไร เธอใจเย็นลงแล้ว เฮ้ย นี่ครับ คนดีฮะ ไอเดนเปิดประตูให้หน่อยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สิงหรือข้าวะ เฮ้ย สิงเฉยๆอ่ะกลายเป็นคนหัวใจสิง ค่อยๆเดินไป เปิดประตูออกมา ออกมาเร็วโจดี้อันนี้เป็นไอเดนเข้าสิงไปแล้วนะครับ
I'm, I'm really sorry, Cole.
เออฉันเสียใจจริงๆนะ ขอโทษด้วย
I hate myself for doing this, but
โค ฉันก็ไม่ชอบที่ทำแบบนี้หรอกนะ
you understand, right?
เธอเข้าใจฉันนะ เข้าใจฉันใช่ไหม
I just, I need to go out tonight.
ฉัน แค่ฉันแค่อยากจะออกไปข้างนอกคืนนี้เท่านั้นเองอะ แล้วยังไงโอเคเดินปะ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมอัพช้าบ้างอะไรบ้างนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ที่ผมงานเข้าเยอะๆเลยฮะ
Yeah, I know.
ผมต้องเสร็จทุกอย่างก่อนแล้วค่อยมาแคส เกมนะครับไม่งั้นไม่
It's too late to turn back now.
ไม่มีสมาธิจริงๆนะครับก็ก็ใครติดตามก็อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนแล้วกันนะครับยังไงผม เป็นคนที่อัพจบแทบทุกเกมอยู่แล้วครับถ้ามันไม่กากกากมากนะฮะผมก็อัพจบอยู่แล้ว
Locked. Of course it is.
มันล็อกอะเวนเอ้ยเอายังไงดี อ่าฮะนั่นคือ ไอ ดี card ของโค ดี พี เอ ยืมหน่อยนะโคนะอย่าว่ากันเด้อ หลุดซะหลุดปื๊ดหลุดปื๊ด ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บ แล้วก็เปิดได้ครับ เอ๊ะมันคุ้นๆนะเนี่ยไอ้ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเนี่ยโฆษณาอะไรวะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินนำไปเลยเหรอ ดูโจดี้มันเดินย่องมันยังก็จะขโมยของในซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> โอเคทางโล่งโปร่งสบายยาวไม่มี เฮ้ยเยอะไอ้บ้าเอาว่ายังไงโคโจดี้
Well, hello, Cole. Jody. Little late for a day trip, isn't it?
ยังไงอะวันนี้ เออ เออ fresh air แล้วกันครับง่ายสุด
Yeah, I just, I'm feeling, uh,
เออเออฉัน
I'm not, I'm feeling sick.
ฉันรู้สึกไม่ค่อยจะ สบายอะนะ
I'm feeling sick, so we were just gonna go,
ฉันเออ ฉันก็เลยจะไป
um, and get some fresh air.
หาอากาศ สดชื่นสดชื่นสัก
You okay? Uh, you want, you want I should call the infirmary?
หน่อยอะ เฮ้ยให้ฉัน เรียกทีมแพทย์ไหมอะเอาไหม
No, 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 there's, there's, there's no need.
เออไม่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  ฉัน
I'm, um,
เออ
you know, Cole's looking after you.
เออดูสิสิโคโคมากับฉัน เนี่ยเห็นไหมใช่ไหมโคโคไม่พูดครับไอเดน
Right, Cole? Yeah, so.
ไอเดนสิงอยู่
What's up, Cole? Cat got your tongue?
<laughs> โคเป็นยังไงแมวกัดลิ้นเหรอมาแมวกัดลิ้น
Hmm?
<laughs> เออให้อ่ะ speak เลยนะฮะ
Uh.
He lost, he, he lost his voice.
<laughs> เออเสียงเขาหายอ่ะ เออ
I think it's like a,
ฉันคิดว่าเขาเขาคงติดเชื้อหวัดอะไรประมาณนี้แหละมั้ง
a virus or something. I, that's more than,
หรือไม่เขาก็คงทำงาน
<laughs> that's more than
หนักอ่ะบ่น
I've gotten out of him all, all day long, so.
ฉันทั้งวันอะไร ประมาณนี้
Hope it's not contagious, buddy.
เออฉันคิดว่าอยากให้นายหายเร็วๆนะ เพื่อน
You should be home in bed if you ask me. Safer for all of us.
โอเคก็ทำหน้าที่เราพอ ครับฉันอยากให้ทุกคนปลอดภัย
All right, well. See ya.
สุขภาพดีไว้เจอกัน
Go on now.
ไปเลย อ่ะรีบไปมันให้ไปรีบไปครับอย่าอยู่ครับเดี๋ยวมันจะสงสัย <laughs> หาหาเสียงโคอ่ะเออ <laughs> เหมือนเพิ่งกินเป๊ปซี่ไปครึ่งขวด
At least we don't have to look for Cole's car.
ต้องรีบไปครับอ่ะรถของโคอยู่ไหน รถโคอยู่ไหน
There's cameras everywhere. Better not hang around here too long.
ต้องรีบไปครับ ไม่รู้จะกลับกี่โมงกี่ยาม อ้าวปัดโตล็อกอีกโคเปิดประตูดิ ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บ
Now get in the car and start it up.
โอ้โห แหลมเลย อ่ะ ไป ถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าโคก็จะต้องขับรถด้วยครับ ใช่ปะอาจจะเฮ้ยลืมไป บ้านมันพวงมาลัยอยู่ซ้าย ปัดโถ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินติด มาขวาเฉยเลย ลืมไป ชินชิน อ่าสตาร์ทแล้วครับ โอเค ขึ้นรถครับ เย้ จะได้ออกแล้วครับ อีกนิดเดียว แม่งเอ้ย
I'm not really out of sight.
เหมือนลังเลออกไม่ออกดี ไม่ออกดีกว่า เอ๊ะ ใจหนึ่งก็อยากไปนะ ไอโคมันจะโดนว่าไหมเนี่ย ไปก็ไปอะมาครึ่งทางแล้วเว้ย สตาร์ทเลย
Let's go, Aiden.
Let's go Aiden ไปกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ Welcome to ดี พี เอดี
Go on, my man.
พี เอ ดี พี อาร์
Night off.
ดี พี เอ หรือ ดี พี อาร์ วะ ป้ายเมื่อกี้น่าเป็น ดี พี เอ นะครับ
Jody.
สวัสดี จะไปไหนกัน เฮ้ย ไอ้นี่มึงจะอย่าสงสัยเยอะ เดี๋ยวไอเดนบีบคอตายนะมึง ชิบหายแล้วมาแล้ว ป่ะ ไม่ไหวแล้ว ดิฟแม่งเลยไอเดนไปแล้ว
Social Security. Call Central Security now!
เอาแล้วครับ เรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย ในนี้มันมีผับด้วยเหรอ มันมีบาร์ด้วยเหรอ มาทำไมอ่ะ
You'll forgive me, right?
เอ่อ ยกโทษให้ฉันนะ
I'll be back soon.
เดี๋ยวฉันจะรีบกลับอะ เร็วนี้แหละ
Don't worry, I'll be fine.
แล้วอย่าซีเรียสล่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอก ไอ เดน
Okay, Aiden,
โอเค ไอเดน
take him into the forest.
เอ่อ ให้เขาอยู่ในป่านะ
Make sure he's safe.
แล้วก็ให้ชัวร์ว่าเขาปลอดภัย ก็คือจะให้ยังไงอะ อ๋อ ให้บังคับโคครับ ให้เดินเข้าไปในป่า ว่าจะป่าป่าตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย โอเค ตรงนี้ครับ ตรงนี้เข้าได้ เดินปะทำไมไม่ทำให้หลับวะ จะได้ไม่ต้องพาโคมาลำบาก โอเคครับ ถึงที่ ละ
Well, this is the place.
Rest House
The girls must be inside already.
บ้านแดง โอเค สาวๆคงอยู่ข้างในกันแล้วล่ะ สาวๆชาวล็อกหรือเปล่า ค็อกเทลราคาสองเหรียญครับ คืนนี้ โปรโมชั่นของร้านนี้ครับ บาร์เบียร์ นี่เรารู้สึกผิดมากๆฮะ ขอกลับก่อนแล้วกันนะ